นี่มันคืออะไรเหรอคะ โอ้ ท่านหญิงมี skill หายากเทพธิดาแห่งเคียว เออจะว่าไงนะ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากโชคดีสุดๆไปเลย
นี่ก็ด้วย skill หายาก
นี่มันยอดเยี่ยมมากเลยขอรับ skill เหรอคะ เป็นพลังที่เหล่าทวยเทพมอบให้ขอรับ พวกท่านจะได้รับมันหลังจากถูกส่งมายังโลกแห่งนี้ skill นี่จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์อย่างแท้จริงว่าผู้กล้าที่เทพเจ้าโปรดปราน ผู้ที่มาจากต่างโลกจะมีทักษะที่พิเศษและมากกว่าคนปกติ พวกเราเรียกผู้ที่มาจากต่างโลกว่าผู้กล้า
ถ้างั้นในโลกนี้ ถ้างั้นพวกเราก็ใช้พลังได้สินะ พวกเราคือผู้กล้างั้นเหรอ
เออหนูหนูหนูไม่ได้พิเศษอะไรหรอก